สวัสดีครับ วันนี้ Pairat Channel TV นะครับ จะพาเพื่อนๆนะฮะมาดูวิธีการทำชันนะฮะสำหรับยาเรือแบบสมัยเก่าสมัยโบราณนะครับนะเรือไม้นะฮะเราใช้วิธีการผสมนะครับนะฮะเดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะเป็นส่วนประกอบนะครับ ครับก็จะมีอยู่4อย่างนะฮะที่เป็นส่วนผสมนะฮะก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นตัวชันนะฮะ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำมันยางนะครับ นะน้ำมันยางอย่างดีแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับปูนแดงนะฮะปูนกินหมากเนี่ยแหละครับ นะเป็นตัวช่วยให้ ชันนะฮะแข็งตัวดีนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะฮะตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นน้ำมันก๊าซนะครับนะฮะผสมนิดหน่อยพอนะครับเพื่อเป็นตัวช่วยในการระเหยนะฮะของตัวชันนะฮะให้แห้งไวยิ่งขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ล้างมือด้วยนะครับนะฮะเพราะชันเนี่ยก็จะมีความเหนียวนะฮะนี่ฮะคือ4ตัวนะครับนะ4รายการนะฮะหรือ4ตัวช่วยนะครับสำหรับส่วนผสมของนะการทำชันนะฮะสำหรับเอาไว้ยาเรือนะฮะเดี๋ยวจะ มาทำนะฮะวิธีการผสมนะฮะว่าทำอย่างไรนะฮะความเหนียวความเข้มข้นนะฮะแบบไหนที่เราจะเอาไปทาเรือของเราได้นะฮะเอาไปเป็นการยาแนวเรือนะครับนะที่เราพูดถึงกันอยู่เมื่อสักครู่นะฮะ สำหรับเรือที่เราจะเอาชันมายานะครับนะก็จะเป็นเรือหมูนะฮะ ไปซื้อมานะครับนะก็มาเตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราต้องขัดผิวนะฮะ เอาเศษเก่าๆออกให้หมดนะฮะ อันนี้เราเตรียมผิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะเป็นเรือหมูนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ มาทำการนะฮะ เอาชันมายาแนวนะฮะ นะตามแนวนี้นะฮะเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมขึ้นมานะครับ นะตามแนวที่เราเตรียมผิวไว้แล้วนะฮะเห็นไหมฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการผสมเลยนะครับการผสมชันที่เรา พูดถึงกันนะครับ นี่ครับวิธี นะผสมชันนะฮะเอาชันใส่ประมาณ1 ใน 3ก่อนนะครับ แล้วก็น้ำมันยางอย่างดีนะครับ นะผสมลงไป นะใส่ไปพอประมาณก่อนนะครับแล้วเราก็ลองคนดูก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูความเหนียวนะฮะ นะสัดส่วนก็ นะครับ นะตามประมาณที่เรานะต้องการใช้นะฮะ นะอยู่ที่ความเหนียวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ ตอนนี้เราใส่ชันไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นะภาชนะก็นะอันนี้ใช้เป็นขันนะฮะ หรือเป็นหม้อเก่าๆก็ได้นะครับที่มันแข็งแรงนะฮะ เพราะเวลาคนแล้วมันจะเหนียว ตอนนี้มันยังเป็นก้อนอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ เติมน้ำมันไปอีกนะครับ น้ำมันยาง ส่วนใหญ่ ผมจะเติมไปเรื่อยๆนะฮะเติมไปแล้วก็คนไปด้วยนะครับ นะหลังจากที่มันเริ่มมีความเหนียวความหนืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย นะ ใส่ปูนนะครับแล้วก็น้ำมันก๊าซลงไป ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะ บางคนจะซื้อเป็นเรือพลาสติกหรือเรือสำเร็จรูปนะฮะบางคนก็ซื้อเป็นเรือสแตนเลสนะฮะแต่พอดี ผมไปเจอเรือ พายหมูนะฮะเรือแบบเก่านะฮะ นะครับ แล้วก็ เราพอเคยเห็น ตอนสมัยพ่อแม่ ใช้เรือไม้นะก็ทำชันแบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้จะหาดูยากนะครับนะ ก็เลยมาทำเป็นคลิปนะฮะ ให้พวกเราได้ดูกันอย่างใกล้ชิดนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้บางท่านหรือบางที่นะฮะก็ยังใช้เรือ นะเรือไม้นะครับ นะเป็นมรดกตกทอดแต่คนรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้วิธีการทำนะครับ นะ อันนี้ก็ถือว่ามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ นะเดี๋ยวผมจะเอาไปลงใน YouTube นะฮะให้กับทุกท่านได้ศึกษาและเรียนรู้กันนะเป็นการแบ่งปันนะ นะครับ ความเหนียวนะเรา ดูว่ามันเหนียวพอประมาณสามารถทำให้เรารีดเป็นเส้นนะ เป็น ยาวๆนะครับเป็นแนวเส้นแล้วก็ไปอุดตามแนวของ เรือได้นะครับ นะตอนนี้เรา ให้ส่วนผสมมันเข้าที่ก่อนนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ สำหรับการทำชันตรงนี้นะครับ นะเริ่มที่จะเป็นรูปร่างเลยนะฮะ พวกนี้ต้องนะใจเย็นๆนะฮะแล้วก็ค่อยๆนะทำส่วนผสมเติมลงไปนะครับ ตัวชันกับน้ำมันยางนะครับเราต้องคนให้เข้ากันนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ ปูนนะฮะปูนกินหมากเนี่ยฮะปูนแดงนะครับ เพื่อ ให้เขา นะ แข็งตัว เวลาเรายาแนวไปแล้วนะครับแล้วก็ผสมน้ำมันก๊าซ นิดหนึ่งนะฮะ สีเริ่มสวยแล้วสีเริ่มสวยแล้วครับ ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเพื่อนๆนะครับ ใส่ปูนแดงนะฮะใส่ปูนแดงนะเพื่อช่วยในเรื่องการแข็งตัว นะปูนแดงก็เป็นปูนกินหมากเนี่ยนะครับ ถ้ามันยังเหลวไปนะฮะเราก็ไปนะครับก็เอาชันใส่เพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็คน ให้มันพอหนืดๆนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โอเคครับได้แล้วครับ นะมันจะเหนียวแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ เหนียวอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป นะฮะชันเรือนะครับนะฮะชันเรือ นะฮะมีวิธีการผสมนะครับอย่างละเอียดนะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะฮะ Pairat Channel TV นะครับก็จะพามาดูนะฮะวิธีการ ยาแนวเรือนะฮะโดยใช้ชันนะฮะชันตัวนี้นะครับที่เราผสมมาแล้วนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะเอาชันตรงนี้ยาแนวนะครับเราต้อง นะใช้น้ำมันยางนะฮะ นะแล้วก็ผ้า นะครับทำความสะอาดตามแนวนี้ก่อนนะฮะ ตามแนวที่เราจะ ทำการเอาชันมาลงนะฮะ นี่ครับ ใช้น้ำมันยางเนี่ยแหละฮะที่ เราซื้อมาเป็นส่วนผสมของชันนะฮะ ทำความสะอาดตามแนวนี้ก่อน นะเพื่ออะไรเพื่อให้ฝุ่นหรือว่า ผิว นะฮะ มันเปียกนะฮะแต่เวลาเปียกเนี่ยชันกับน้ำมันยางเนี่ย มันจะดูดซึมกันเข้าไปเองนะฮะเป็นแนวเพื่อการรูรั่วนะฮะ เห็นไหมฮะ เตรียมผิวให้ดีเลยนะครับนะฮะน้ำมันยาง นะฮะแล้วเดี๋ยวจะดูว่าชันนะที่เราจะเอามายาแนวเนี่ย นะฮะเราจะทำลักษณะไหนนะครับหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็ชันนะฮะที่เราผสมแล้วนะฮะ ตอนนี้เหนียวได้ที่นะฮะ เหนียวได้ที่นะครับเราก็ จับชันมาเลยนะครับ จับชันมานะฮะนี่ ใช้น้ำมันยางด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้ติดมือนะฮะน้ำมันยางเนี่ยจะช่วยไม่ให้ติดมือ นะครับแล้วชันเนี่ยเราสามารถมาปั้นให้เป็นก้อนได้นะครับ นะให้เป็นแนวยาวๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นะครับแล้วเราก็ เอามาไล่แนวนะฮะไล่แนวยาตามนี้ก่อนนะครับ อุดตามแนวที่เป็นรูรั่วนะครับ เราต้องใช้น้ำมันเป็นตัวช่วยด้วยน้ำมันยางนะครับ กับชัน อันนี้เป็นแนวแรกนะฮะแนวแรกที่เราจะ ทำการชันนะฮะ แรกๆก็จะนิ่มอย่างนี้นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยว สักวันสองวันนะฮะชันเราก็จะแข็งตัวนะฮะ เวลาเรารีดแนวนะฮะก็ต้องใช้น้ำมันถ้ามือแห้งๆมันจะติดนะฮะ ตรงนี้นะครับอันนี้จะทำให้เสร็จหนึ่งแนวก่อนเลยนะครับ นี่ครับ นะฮะส่วนตรงนี้นะครับเรายาแนวไว้แล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ตอนนี้ ตามเนี้ยเรายาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ3 วันผ่านไปนะฮะแนวแข็งแล้วนะครับ นะถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวเวลาเราไปลงน้ำนะครับเรือเราก็จะไม่รั่วน้ำไม่ซึมนะฮะก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่ครับจาก Pairat Channel TV นะครับนะนำสิ่งดีๆมาฝาก ตอนนี้เราได้ทำการ ชันยาแนวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พาเพื่อนๆมาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับอันนี้เป็นเรือพายหมูนะฮะ นี่ สวยๆครับนี่ทาแนว ยาแนว เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ มาทำการยาแนวตอนนี้เสร็จทั้งลำแล้วนะครับ เสร็จทั้งลำแล้วก็รอประมาณ 5-7 วันนะครับ เราก็จะ นำไป ลงน้ำนะครับ หาปลา นะครับ ถ้าเรายาแนวแบบนี้ไม่รั่วแน่นอนครับ ไม่รั่วแน่นอน นะหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์และได้แนวทางนะฮะ เกี่ยวกับการยาแนวเรือนะครับนะฮะโดยใช้ ชันนะฮะชันยาเรือนะครับ แบบสมัยเก่านะฮะหรือว่าสมัยโบราณนะครับนะเรือไม้เขาก็จะใช้วิธีนี้กันนะครับ นะ ก็ถ้าได้ความรู้นะฮะหรือ มีประโยชน์นะครับ ฝากกดหัวใจพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ